สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ที่บริษัทพิทักษ์ธนทรัพย์จำกัดนะคะคลิปนี้ค่ะก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบ้านน็อคดาวน์โปร เอ สาม ทรงจั่วผนังลายไม้ตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งขนาดบ้านนะคะจะยาว หก เมตร และกว้าง สาม เมตรนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะหลังคาของเรานะคะจะเป็นทรงจั่วสไตล์นอร์ดิกค่ะจะทำให้บ้านเนี่ยสวยงามคล้ายรีสอร์ทสามารถดัดแปลงนะคะเป็นบ้านพักรีสอร์ทร้านค้าได้หมดเลยนั่นเองค่ะ และในส่วนของหลังนี้นะคะ หน้าครัวเนี่ยอยู่ที่ด้าน สาม เมตร แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าอยากจะให้หน้าครัวเนี่ยอยู่ที่ด้าน สาม เมตร หรือว่า หก เมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของโครงสร้างเสาและคานนะคะ จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ สองจุดสาม มิลนะคะ ขึ้นรูปขนาดใหญ่หน้ากว้าง หกคูณหก นิ้วนะคะ จะทำให้โครงสร้างเนี่ยมีความแข็งแรงและก็ทนทานมากๆค่ะ รวมถึงนะคะโครงสร้างอบสีจากโรงงานนะคะ ขึ้นรูปเหล็กให้เลยค่ะ จะทำให้ติดทนนะคะกว่าการซื้อเหล็กเนี่ยมาตัดเชื่อมแล้วก็ทาสีเองนั่นเองค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้เป็นสีอะไรนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะหลังคาและผนังค่ะ เราเลือกใช้วัสดุที่ดีนะคะ อย่างตัว Isowall Sandwich Panel นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่จะทำให้บ้านเนี่ยมีความเย็นสบายนะคะ แล้วก็มีฉนวน อี พี เอส นะคะ ที่จะทำให้ความร้อนเนี่ยหนาถึง สอง นิ้วนั่นเองค่ะ และหลังนี้นะคะ ด้านนอกของเราเนี่ยจะเป็นผนังลายไม้เข้มนะคะ พิมพ์ลายเสมือนลายจริงเลยนะคะ จะทำให้บ้านเนี่ยดูมีสไตล์รีสอร์ทนะคะ และกลมกลืนกับธรรมชาติอีกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะหากลูกค้าไม่ชอบสีลายไม้เนี่ยก็สามารถเลือกสีผนังได้เองอีกด้วยนั่นเองค่ะ และในรุ่นของ เอ สาม นะคะ จะมีประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ กว้าง สอง เมตร สูง สอง เมตรนั่นเองนะคะ รวมถึงค่ะ ในส่วนของหน้าต่างนะคะ ทางด้านนี้นะคะ จะเป็น หนึ่งคูณหนึ่งจุดสอง จำนวน สอง บานนะคะ แต่ว่าในตัวอย่างบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยขอเพิ่มนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยยังสามารถที่จะปรับแบบนะคะ เลือกขนาดบ้าน ขนาดประตู หน้าต่าง ช่องแสงได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ โดยทางเราเนี่ยก็จะมีฝ่ายสถาปัตย์ค่ะ ออกแบบแบบ ทรี ดี นะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ดูก่อนที่จะผลิตจริงอีกด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูด้านในบ้านกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ด้านในกันแล้วค่ะกับบ้านน็อคดาวน์ เอ สาม นั่นเองค่ะ จะสังเกตได้ว่าด้านในนะคะ จะเป็นสีลายไม้อ่อนนะคะ จะทำให้ดูเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ ดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงค่ะหลังคาทรงจั่วนะคะ จะทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างนะคะ โปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ จากทรงคอนเทนเนอร์นั่นเองค่ะ และพื้นด้านใต้ตรงนี้นะคะ จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ ปูทับด้วยซีเมนต์บอร์ด สิบแปด มิลนะคะ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะคะ เพื่อความสวยงามอีกรอบนั่นเองค่ะ และพูดถึงระบบไฟฟ้านะคะ เรามีเบรกเกอร์ หนึ่ง จุดนะคะ ไฟฟ้า สอง จุด สวิตช์ หนึ่ง จุด แล้วก็ปลั๊กอีก สาม จุดอีกด้วยนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ บ้านแบบนี้เนี่ยสามารถติดแอร์ได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ติดได้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถติดแอร์เพิ่มได้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ค่ะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่า นั่นเองค่ะ และยังไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มห้องน้ำได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูตัวอย่างสินค้าจริงนะคะ มาได้เลยค่ะ ที่บริษัทพิทักษ์ธนทรัพย์จำกัดนะคะ จะอยู่ที่ถนนติวานนท์ปากเกร็ดนนทบุรีนั่นเองค่ะรวมถึงลูกค้าต่างจังหวัดนะคะที่ไม่สะดวกมาที่นี่นะคะ สามารถขอวิดีโอคอลนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ เพื่อที่จะมาดูสินค้าจริงๆนะคะกับฝ่ายขายของเราเพื่อความมั่นใจก่อนที่จะวางมัดจำอีกด้วยนั่นเองค่ะ และถ้าหากท่านไหนนะคะที่สนใจบ้านน็อคดาวน์บ้านสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่บริษัทพิทักษ์ธนทรัพย์จำกัดโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก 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 หนึ่ง ค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะได้รับโปรโมชั่นดีๆนะคะ รีบทักรีบโทรมาเลยนะคะ รออยู่ค่ะ